แฟนบอลเดอะคอปได้รับข่าวไม่สู้ดีนักเมื่อหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมอย่างหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย ได้แจ้งความประสงค์กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลว่าต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาบาเยิร์น มิวนิกและทีมเศรษฐีจากซาอุดีอาระเบีย ข้อมูลดังกล่าวได้รับการเปิดเผยโดยฟลอเรียน เพลทเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากสำนักข่าว ซึ่งถือเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ระดับต้นๆในวงการฟุตบอลยุโรปโดยเขาระบุผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองว่าข่าวด่วนหลุยส์ ดิอาซได้แจ้งกับลิเวอร์พูลว่าเขาต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างตัวแทนของดิอาซกับมาร์ค เอเบิร์นผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์น มิวนิกเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาแม้ว่าดิอาซจะไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองแต่การเคลื่อนไหวเบื้องหลังจากตัวแทนและความสนใจอย่างจริงจังจากหลายสโมสรระดับท็อปทำให้ข่าวนี้ไม่อาจมองข้ามได้เลยบาเยิร์นบาร์ซ่าเดินหน้าทาบทามแต่ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการในรายงานเดียวกันเพลทเทนเบิร์กระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกยังคงสนใจดิอาซอย่างต่อเนื่อง และมีการเจรจาเบื้องต้นกับทีมงานของนักเตะอย่างไรก็ตามจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปยังลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลยังคงยืนกรานชัดเจนหากจะปล่อยดิอาซพวกเขาต้องได้รับข้อเสนอที่สูงมากพอเท่านั้นเพลทเทนเบิร์กย้ำในโพสต์ไม่เพียงแค่บาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นบาร์เซโลนาเองก็แสดงความสนใจอย่างชัดเจนเช่นกันแม้จะมีข้อจำกัดด้านการเงินแต่หากมีการปล่อยตัวนักเตะบางรายในช่วงตลาดเปิดก็อาจเป็นไปได้ที่จะเดินเรื่องคว้าตัวปีกโคลอมเบียรายนี้สถิติเขย่าเวทีพรีเมียร์ลีกผลงานของดิอาซในฤดูกาล 2024/25 หลุยส์ ดิอาซกลายเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาทำไปถึง 17 ประตูกับ 8 แอสซิสต์รวมทุกรายการเป็นคีย์แมนในเกมรุกของทีมและมีบทบาทสำคัญในแผนการเล่นของอดีตกุนซืออย่างเจอร์เก้น คล็อปและคาดว่าจะยังอยู่ในแผนของกุนซือใหม่อาร์เน่อ สล็อตที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งด้วยฟอร์มที่โดดเด่นทั้งในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรปจึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมโดยเฉพาะเมื่ออายุของเขากำลังอยู่ในช่วงพีคที่ 28 ปีลิเวอร์พูลยังใจแข็งไม่ยอมปล่อยฟรีหรือขายถูกแม้ว่าตัวนักเตะจะต้องการความท้าทายใหม่ แต่จากข้อมูลล่าสุดระบุว่าทางลิเวอร์พูลยังคงบล็อกทุกความพยายามของทีมที่เข้ามาทาบทามเว้นแต่จะมีข้อเสนอที่เข้าใกล้หรือเกินมูลค่าที่สโมสรประเมินไว้ซึ่งสื่อหลายแห่งคาดว่าตัวเลขอาจพุ่งสูงถึง 70-80 ล้านยูโรประมาณ 2,700 ถึง 3,100 ล้านบาทด้วยเหตุนี้สถานการณ์ของดิอาซจึงยังไม่ชัดเจนและอาจต้องรอการเจรจาเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้าหรืออย่างเร็วที่สุดในวันศุกร์นี้ตามรายงานของเพลทเทนเบิร์กบทวิเคราะห์อยู่หรือไป ขึ้นอยู่กับดีลมากกว่าใจ การที่หลุยส์ ดิอาซแสดงความต้องการย้ายทีม ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ของอาร์เน่อ สล็อตซึ่งต้องเผชิญกับการปรับโฉมทีมครั้งใหญ่หลังยุคของคล็อปหากดิอาซย้ายออกไปจริงลิเวอร์พูลจะต้องรีบหาตัวแทนทันที โดยอาจมองไปยังปีกตัวรุกจากลีกอื่น หรือผลักดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาแทน อย่างไรก็ตาม การปล่อยนักเตะที่ยังฟอร์มแรงแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องที่สโมสรจะยอมทำง่ายๆ หากไม่ได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อ